ต้นนี้ถือว่าดกค่ะ ดกหน่วยเขียวดี เดี๋ยว ผมพาเพื่อนๆเบิ่ง หน่วยเขียวดีอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาอัปเดตเบิ่งบักเงาะเฮาค่ะ เดี๋ยวพาชมสวนบักเงาะว่าบักเงาะเฮาดกส่ำใดเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยจ้า นี่คือ ต้นเงาะของเฮาจ้า ตอนนี้ก็ นะคะ ผลผลิต ต้นนี้ก็ดกอยู่ค่ะเพื่อนๆ จ้ะ แต่ว่าเพื่อนๆเบิ่ง อ่า มันมีสองต้นที่เป็นโรคใบไหม้ค่ะ แล้วบัดนี้มันโดดมาหากัน จ้ะ เพื่อนๆเบิ่งต้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น ใหญ่ที่หลังหมู่จ้ะ ต้นนี้ เพราะว่า ต้นนี้จะเป็นต้นที่เจอด้วงค่ะ ที่ว่าด้วงกินนะคะ มันก็เลย ออกให้ผลช้ากว่าหมู่ แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วเห็นบ่เพื่อนๆ มันจะแตกยอด แตกยอดใหม่ค่ะ แต่ทุ่มทีนั่นก็พอดีเอาทันค่ะ ต้นนี้ล่ะที่เอ็มทายเพื่อนๆเบิ่งจากคลิปที่แล้วว่า อ่า เป็นด้วงหัวแข็งเขามากัดกิน แต่ว่าก็ต้องเบิ่งว่า ต้องเบิ่งว่าหมากมันสิตึงส่ำใด จ้ะ ใจเพื่อนๆเบิ่งต้นนี้ก็บ่บ่ถึงกับว่าดกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ก็พอเห็นหมากเห็นผลอยู่ จ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งอันนี้ก็สิเป็นหน่วยเน่ามันจ้ะ ต้นนี้ก็ จะเป็นหมากก้อนหมู่ค่ะ โอ้ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้กัน มันก็มีหน่วยโลนแหน่ธรรมดาค่ะ นี่จ้ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ แต่ว่า อันนี้ก็ เบิ่งค่ะ เป็นอีหยังอีกแล้วนี่ อันนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นที่อยู่ใกล้ต้นที่มันเป็นโรคใบไหม้ไหมค่ะ เอ็มก็พยายามมัน ดูแลรักษาอยู่ค่ะเพื่อนๆ หมากมัน เพราะว่าช่วง อาทิตย์ที่แล้วเฮาให้ปุ๋ย เบิ่งค่ะ จักหมากมันก็เป็นสีจั่งซี้บุนี่ บ่รู้ว่ามันตั้งเป็นบ่ เอ็มก็บ่ได้มาสังเกตเบิ่งตอนนั้น ค่ะ
แม่มันกินได้ไหม
มันยังกินไม่ได้ครับ มันยังไม่สุกเลย มันสุก
อุ้ให้หน่อย
มันสุกมันต้องเป็นสีแดงๆ นี่แม่เจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเอ็มสังเกตเบิ่งดูมันเป็นน้ำหยัง
มันตรงมันเป็นสีเป็นเป็น
นี่แม่ค่ะ มันก็เป็นสีโตนๆจังสีหรือว่า หรือว่าเอ็ม มันก็บ่เขียว นี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ถ้าเขียวแบบนี้ก็สิปกติอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นสีอันโตนๆแหม พาเพื่อนๆย่างเบิ่งสวนเงาะค่ะ ค่ะจั่งซี้ก็เห็นราคานี่จั่งซี้บ่สมบูรณ์ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เกือบจะบ่รอดค่ะ ที่เอ็มไทยด้วงให้กินคือกัน เพราะว่ามันจะมีหนักอยู่สองต้นค่ะ หมากก็เลยได้เป็นที่หลังหมู่ อืม แต่ว่าหมากพวกนี้มันก็ยังเขียวๆอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าต้นนั้นมันคือเป็นเนื้อดำๆหมู่นี่ เอ็มก็ต้องมาถาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันจะเป็นโรคหรือมันจะเป็นหยังบ่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเงาะปีแรกของเฮา เฮาก็เลย ต้องเบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ ก็สิบ่ดกปานใดค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็สิบ่อยากดกปานใดค่ะ ต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ ดกอยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องค่อยลุ้นกัน ว่าหมากมันสิตึงบ่ แต่ว่าถ้าซาเบิ่งปีที่แล้วก็ โอเคอยู่เด้อค่ะ หน่วยใหญ่ เนื้อกรอบหวาน แต่ว่ามันแข็งบ่บ่หลาย จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้จะเป็นหมากที่หลังหมู่ สองต้นสามต้นแรกที่เอ็มทายเพื่อนๆเบิ่งน่ะจะเป็นหมากก่อนหมู่ จ้ะ ตอนนี้มันเขียวอยู่ก็อาจจะยังเบิ่งบ่ทันได้อันนั้นปานใดต้องท่าเบิ่งตอนที่มันสุก ค่ะ ส่วนต้นนี้จริงๆแล้วก็อายุครบหมู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นแฮ่งน้อยซื่อ เพราะว่ามันปลูกอยู่เทิงหินจ้ะ อันนี้ก็ให้มา จริงๆแล้วว่าสิบ่รอดเด้อค่ะเพื่อนๆ ใบหล่นเบิดเลย แต่ว่าเพิ่นก็ ยังทันหมู่อยู่ เพราะว่าเฮาฟ้าวเร่งให้น้ำแหมค่ะ ช่วงหนึ่งอาจสิเป็นช่วงขาดน้ำก็ได้ ค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เพิ่นขาดน้ำหั้นนะ ดอกก็อยากแห้ง แต่ว่าก็ถือว่ากู้ได้ทันค่ะต้นนี้ ค่ะ ต้นน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าดก อายุต้นได้ค่ะ แต่ว่าต้นน้อยซื่อๆค่ะ ต้นนี้ถือว่าดกค่ะ ดกหน่วยเขียวดี เดี๋ยว ผมพาเพื่อนๆเบิ่ง หน่วยเขียวดีอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ มันเขียวดีเดี๋ยวจะได้เอาไม้มาค้ำแล้ว ค่ะต้นนี้ดกอยู่ นี่ละค่ะสวนเงาะของเอ็มที่ให้หมากปีแรกค่ะพาเพื่อนๆย่างเลาะเบิ่งอัปเดตค่ะเบิ่งมันพร้อมว่า มันเป็นจังไหนแน่แล้ว <laughs> นี่ละค่ะ ก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะสุกเบิดพุ่นละจ้ะ เพราะว่ามันเป็นการให้ผลผลิตปีแรกค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อด้วยจ้า
หนูอยากเล่นด้วยหน่อย
ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย